สุขีมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องเอ้ยสุขีมันเสมอมันเครือเก่า ยามมื้อแลงให้มันเดายามมื้อเช้าให้มันแทงเพิ่นว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Channel ช่อง Ya Me ปากประเดชครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ เมษายน หกห้า เลขไทย นะครับเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก เขียนไว้ก่อนได้สิว่าสิเป็นเลขห้าน้อยเลขลาวบ่แม่นนี่เลขไทย เลขไทยเนาะ เลขไทยบุยเลขไทยพะนะว่า ได้สิเขียนเลขไทยให้เด้อ อันมือไปหาหลวงปู่มาเนาะ หาหลวงปู่มากะเพิ่นบ่อยู่ดอก แต่ไปขอปีเลขน้อย นะครับไปขอปีเลขน้อยมาแล้ว ก็เลย ได้เป็น ตัวเลขงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนี่แหละ อย่าฟ้าวกดข้ามนะอย่าฟ้าวกดข้ามฟังกันไปเดี๋ยวผมจะเขียนเลขให้เบิ่งนะครับ นะก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิไปหลังมาหน้าก่อนสิขึ้นหันสูงลงหันต่ำ เลขที่ออกได้แก่ แต่ว่างวดนี้โชคดีอยู่ นะ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ สอง แล้วก็ อ่า เก้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมสิ เขียนเป็นเลข สามตัวให้เลยเด้อ นะครับ เจ็ด สี่เก้า สี่ เก้าสอง นะครับ อันนี้จะเป็นเลขสองตัว เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง นะครับเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เก้าสองนะครับ นี่เลขงวดประจำวันที่สิบหกนี่เนี่ย เออ อย่าบอกผู้ใดหลายเด้อ มันสิสุย แต่ว่า กดไลค์กดแชร์ได้ ฮอดมือฮอดยามมือวันสิออกแล้ว เดี๋ยวข่อยสิมาวงเด้อ วันที่ ประมาณวันที่สิบห้าเวลาจังสิได้พ้อกันอีกเที่ยนึงเลขไทยเด้นี่ แต่เลขไทยที่ถูกต้องต้องเขียนจังซี่เอา เจ็ด สี่ เก้าอันนี้ก็จะเป็น สี่ เก้า สองตัว นี่เอิ้นว่าเลขไทยแท้อันนี้ไทยปลอมนี่ นี่เขียนเลขไทยนะครับ หันเบิ่งแล้วก็ฮู้จักกดไลค์กดแชร์นะอย่าสิเบิ่งซื่อๆหลาย นี่ นะครับ เลขไทยเด้นี่ เดี๋ยวคนไทยสิบ่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาวงให้ อืม แต่เบอร์โทรสั่งแจ่วบองนั่นเด้อเบอร์เก่าดอกศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง สาม หก สอง เก้า สี่ เท่านี้ล่ะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ต้องซื้อ เว้ายากปากเปียกไปก่อนสวัสดีครับ